โอ้ my god นั่นมันซอมบี้ ซอมบี้ วิ่งหนีแล้วทุกคน ซอมบี้ ว้าว โอ้ยกายวันนี้เราอยู่ใน map เอ่อ All of Us Zombie เอ่อ Zombie พีม All of Us Are Dead Dead ใช่แล้ว Skibidi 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 โอ้โหดูเหมือนว่าเออเกมนี้จะได้เออรับแรงบันดาลใจโดยตรงมาจากเออหนังเรื่องเออมัธยมซอมบี้นะฮะ โอ้โหรับอะไรเนี่ย วัดเล่นยังไงเนี่ยเกมนี้ เฮ้ย เข้ามา อืม กดสอง แม่งเข้ามาแม่งมีปืนให้เลยยิงเลย เข้ามาแม่งก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรแล้ว ยิงก่อนเลยลูกนี้ โอ้โห ดู เอา ค้างเลย โอ้โห แล้วดูแม่งมีเกาะอะไรมาด้วยนะ ยิงมั่วเลยทีนี้ โอ้ย หัวล้าน ซอมบี้ ซอมบี้ถือโล่ฮะ อืม มันถึกจังเลยวะ โอ้ย อืม กูจะตายหา แตก อืม จำเลย เอ้ย สนุกดีเหมือนกันเนี่ย มากันแบบถล่มทลาย เอ๊ะ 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 คุณผู้หญิง อืม แตกไป เออ เออ หนีตายจากเออ ไอ้พวกซอมบี้ ว้าว เสียงเมาส์มันๆเลยฮะ เฮ้ย นี่มัน เออลูกซองเลย ช็อตกันเลย <laughs> What กูถือปืนอะไรกูเนี่ย ถือปืนกลับหลัง อะไรกูวะเนี่ย What เดี๋ยวเกม มึงอะไรมึงเนี่ย ยิง โอ้ย ยิงหัวนัดเดียว อืม แจกตะกัวให้กินทีละลูกเลยฮะ แตก โอ้ย มันยิงไม่ออก อืม อืม ลากหัวผม ลากหัวผม เอาไม่ตายวะ What เอา What ไม่ตาย เอาโอเคเข้ามาได้แล้วฮะ แล้วเออ มาดูอะไรเนี่ย ปืนเออ เราสามารถอัปเกรดปืนได้เลย ซื้อปืนได้เออ โอ้ ซื้อได้ ว้าว ว้าว และอัพได้ด้วย แจ่มเลยมึงเลย อืม ตังหมดแล้ว ไปเลย ลุยเลย เฮ้ย แมปใหม่เออ โอ้ยแม่ง reload นานจังเลยฮะ damage แม่งโคตรกระจอก reload ยังนานอะ โอ้โห damage แม่งสามสิบเจ็ด ไปตายเหอะ โอ้อะไรเนี่ย วัดพีเตอร์ ยังแพร่เชื้อ อืม หน้าไม้กูแม่งโคตรกระจอกฮะแม่งกลัวปืนพกยังจะดีกว่าอีก damage ตั้งห้าสิบเนี่ย มันมันเบากว่าฮะแต่มันยิงรัวกว่าไง reload ไวกว่าด้วยโอ้ยโอ้ยอืมซอมบี้เวน แก จะทำอะไรฉันอ่ะ อืมยิง ยิงมั่วเลย ยังกระจอกอ่ะ <laughs> ปืนนี้ อืมกระจอกเกินไปเปล่า ถ้ามึงดูมันยิงดิ ปิสปิสปิสเอ๊ะเอ๊ะทำอะไรวะพวกนี้อืมโอ้ยแม่งหลังกูปอบ เฮ้ยพี่ชายกำลัง
แต่หากยืนยันจะไป
ช่วยกูดีอืม มาโอ้โหแม่งมาเยอะเกิน โอ้โหมาแต่ไหนเยอะแยะวะเชี่ย ตายห่าละ โอ้ย โอ้โหตัวใหญ่เชี่ยเชี่ยบอสวะเนี่ย แย่ละแย่ละ ยิงเลยยิง แตกฮะ แม่งเอ้ย ยิง อย่างมันเลยเกมนี้โอ้โหแม่งมาเยอะเรื่อยๆ ตายหาเลยทีนี้ เออแม่งมาเยอะจังเลยวะ หา โอเค ได้ปืนกลมาแล้ว อืมเสร็จกูละมึงเอ้ย ทีนี้ โอ้แม่งอืมยิงเลย แล้วแมกกาซีนแม่งน้อยมากเลย โอ้ดีดด้วย เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนดูคนละมุมดิ อืมเดบแบชอะไรมาเนี่ย เออแม่ง รัวนะแต่ damage เบามากเลย <laughs> magazine ก็น้อยด้วย โอ้ แล้วดูดิยิงกว่าจะตาย โคตรกระจอกเลย แตกโอ้ อย่า เปลี่ยนปืนได้ไหมเนี่ย หลากหัวผม ไม่งั้นแล้วมันจะจบยังไงวะเกมนี้ไม่มีวันจบเออ ยิงรัวๆชิบหายเลยโอ้แม่งอืมกูแย่ละ กระสุนไม่ infinity ให้ไว้เย้ยแม่ง infinity แค่ปืนนี้ปืน damage กระจอก โอ้อืม กูได้มาแล้ว แม่งเอ้ยโคตรกระจอก Come on เข้ามาเลย กูได้ อาร์ พี จี แล้ว อะไรกูก็ไม่กลัว แล้วแม่ง damage กระจอกจอก กระสุน กระสุนกระสุน อืมฮึ แจ่มเลย ไปเลยซอมบี้โอ้มาฆ่ากูเลยอ๋อ แม่งไม่ตายสักทีเวย โอเคเข้ากลับสู่ล็อบบี้ฮะ อัปเกรดปืน อืมเป็นเกมแนวอัปเกรดปืนไปเรื่อยๆงั้นเหรอ ตอนนี้มีอยู่สองร้อย เอ เค เท่าไหร่ สามร้อย เอ ดับเบิลยู เอา เอส เอ็ม จี ไปฮะ ไอเนี่ย magazine เออ magazine เลย มันหมดเลยโอเคเข้าไปเลยฮะรอบนี้ ตายห่าแล้วแม่งโอ้อะไรเนี่ย <laughs> พ่อครัว อืมเซฟเออกุ๊ก โอ้ยแม่ง เลือดหนาชิบหายเวน โอ้ยกูจะตาย โอ้ยแม่ง ปามีดมาเลยกูไอเวนเนี่ย แม่งเลือดหนาชิบหาย ต้องเจอ อาร์ พี จี กูหน่อยละอืมเอาแล้วแม่งกูคนเดียวเหรอในนี้ อืม แตกไหมแม่งยังไม่แตกอีก โอ้ ตายฮะอืมเข้าหัวเน้นๆ เลือดหนาชิบหายเลยเวนี่ โอเค เอา เอ็ม สี่ เอา เอาอะไร เอ็ม สี่ เลย Come on man กูได้ เอ็ม สี่ แล้ว มาเลย เอามาทั้งตำบลเลย บอกปอไว้เอามาทั้งตำบลเลย ไม่กลัวอยู่แล้วฮะ มาดิ โอ้ยเชี่ยบอสมาเออ แรงจังวะ อืม จำเลยปืนนี้โคตรชอบ มีกี่นัดวะเนี่ย สามสิบนัดเลย อ้าว โอเคฮะ พอหอมปากหอมคอฮะ เออเกม <laughs> แม่งเซิร์ฟเด้งๆอะนะ แม่งเข้าไม่ได้ฮะ แม่งเด้งประมาณ สามสี่ รอบแล้ว อุตส่าห์แม่งพยายาม กูอุตส่าห์พยายามเข้ามาอัดนะ แม่งเกมแม่งทำอโมกุสกูนะ ทำตัว very sus ใส่กู <laughs> ไอ้เหี้ยโอเคสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วย แล้ววันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ